สวัสดีครับพี่เมอร์ครับผม พี่เมอร์สุดหล่อครับสวัสดียามเย็น อย่ากระโดดซักแม่เด้อบักอันนี้มากระโดดซัก ชิต้าคนจวย คุณลงไปเล่นน้ำบอลไปเล่นน้ำลูๆไปเล่นน้ำไปไปกินอาหารปลาบอล <laughs> ชิต้าเป็นอย่างลองลองแรงๆไปทัวร์เด้อป่ะนี่อ๋ออือค่ะแพนกล้องมาหาซัมเมอร์คนหล่ออ่ะพี่พี่มาพี่มา no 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 one two ตีไปมาตึงบวดอ่ะ งับมันอ่ะ ไปยังโอ้ยปลาช่อน
ไม่จะกินอาหารเม็ดแล้วเนี่ย
เออ
กูว่ากูปีหน้ากู
อุ้ยไปยัง <laughs> ผมดีดครับผมดีดครับ เครื่องผมฟิตครับ เออโหจะกิน จักหลอบบัวเอาลง
โอ้ยพวกที่มันเพาะมันเกิดเองนั่นละ
เหรอ
ไอ้พวกเอามาเลี้ยงมันบ่รอดดอก
อันนี้ก็หากินแต่ขี้หมู อันนั้นก็มักเล่น ตั้งมกตั้งใจในการเล่นอันนั้นก็ตั้งมกตั้งใจในการกิน เฮ้ย พี่ว่า เรามาเล่นดีกว่า <laughs> ชิต้า
อืมปลาช่อนหลายตัวทุก
ชิต้ามันอยู่นู่น
เออปลาช่อนสามสี่ตัวเหมือนตัวก้อย
ตัวใหญ่อะเหรอ
นั่นดิ
เออกับปล่อยน้ำเนาะแล้วก็อันนี้ดีแล้วก็ธรรมศาสตร์น้ำโอ้ยโอ้ยพี่เมื่อมันมอโพดลูกเดี๋ยว
ตัวอยู่เนี่ย
เดี๋ยวแม่เพิ่งไปปะประคอกระพอกันแป๊บนึง
นี่แม่ตรงกลางๆอยู่นะ
เออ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 สามตัวเห็นสามตัวขึ้นมาสามตัว พี่ชีพร้อมยัง
โอ้ยอีปลานั่นก็ใหญ่แล้ว อีปลาสวายปลาบึกนั่น
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยตัวคือนี่แล้ว ไป
นู่นล่ะ
นู่นหยัง
ครบปีหกว่า
<laughs> วัน ตู เที่ยวค่ะ โอ้โอ้โอ้ หาว่าพ่อชิต้าชิต้าชิต้าสมาตรงนั้นดูที่ดูดูเดินมาอีกเดินมาอีกอ้าวบ่เห็นได้ปะนี่ไปเห็นพักกันหนีได้ปะนี่ โอ้ยกาลือกาเลือนพูดแม่ย้อนไปพูดหรอไปไปน้ำเอาปะฮัลโหล <laughs> ตามหาลูกบอลกันครับ ตามหาลูกบอลกันฮะ สิลงเลยน้ำก็ลงเลยโหลดแม่เอาบอลให้ดูนู่นชิตาได้แท้ชิตาได้แท้ชิตาได้แท้ชิตามันไปทางนั้นเลยลูก <laughs> บิวบ่ได้วะ นี่ ฮึบ แม่เป็นผู้พ่อคือก็ อ่ะอย่าโดด ห่วงเสียลงอ่ะเนื้อ วันนี้ วันนี้ วันนี้วันนี้วันนี้อะไร วันนี้อากาศแบบ <laughs> เป็นอึมครึมเป็นแบบ อ่ะมันขี้ฝุ่นเยอะเนาะลุงเนาะเป็นแบบ สภาพอากาศว่าปลอดโปร่งยังไงไม่รู้ฮะ ผู้ใดเผาเผาเผาเฟี้ยงเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิโยนให้อยู่ลูก เมื่อมันเจ็บลูก หนึ่ง สอง เฮ้ยทำไมยิ้มสวยอย่างไรวะสาม ปังปังปัง ฮึ โอ้ยกระลิ้นมืออะ กระลิ้นมือกระโช โฉบเลย เหมือนว่าไปร้อยเลยน้ำของมาลูกมาเนี่ย อันนี้ก็โอ้ย อันนี้ก็โอ้ย โอ้ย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  คนฉวยขันเขียวคนฉวย ไหนคนรอคนรอไหมแม่วะ มองตาทำไมขี้ตาเยอะจังเลยล่ะครับไหน <laughs> ชีตากำลังที่จอบร้อยเนาะ นากำลังที่จอบร้อยบ่ลูก ให้ไปจอบแล้วกันได้นั่นนั่นนั่นชีตานี่ มันโอ้ยมันมันเอาอกงี้ไงมันทับไว้แล้วดิเอามาวางให้แม่ดูเมื่อ ฮะ เอาแม่เช็ดขี้ตาพี่เมื่อก่อน มานี่อยู่น้ำแม่นี่แหละ หาได้บ่นี้หาบ่พอ <laughs> ไม่เห็นแม่จับ <laughs> เฮ้ยขี้ตากระไหล ตาเป็นยางอยู่ บ่โดดผู้บ่าวคนร้อยในสิมาโดดดูแท้ปากก็กว้างๆปากกว้างพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะมันเป็นหมาข้างนะเนี่ย ซัมเมอร์หมาข้าง หนึ่ง สอง สามตึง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 อ้อ เสร็จมาโอ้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  เสร็จแล้ว ชัยชนะนี้ชีต้าไปครองนะครับ ซัมเมอร์หมาข้างไม่ได้แล้ว เฮ้ยเป็นเลิกเลยดาวแล้วดิ ตามนาน ชีต้าไปเล่นน้ำมาโลกนี่เมื่อเล่นน้ำเหรอ <laughs> ฉันไม่ได้ลูกบอลฉันก็จะเล่นน้ำนี่แหละเห็นไหม สะบัดตัว ไปหาชิตาไป เนี่ยจง ฮะ ฮะ ฮะไปหาพ่อบ่อ๋อโรงเรียนนี้ เออ <laughs> โรงเรียนน้ำ ชิตาโรงเรียนน้ำป่ะลูก เหมือนร้อยเหรียญน้ำอ่องหลองแองแรง โอ้ยหัดกินแตะขี้หมู เด็กน้อยนี่อ๋อได้ลูกบอลมาแล้วไปอาดลาดแล้วปะเนี่ย ไอ้มาเด้อพี่มา เดี๋ยวฝากช่องก่อนเราจะทำท่าสวยๆก่อนปิดคลิปเนาะโอเคไหมพี่มาฝากพี่ๆติดตามรับชมโอ้ไม่เอาไม่เอาหมาข้างครับ ฝากพี่ๆติดตามรับชมคลิป ซัมเมอร์กับชีต้าด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามช่อง ฝากพี่ๆติดตามช่องเยอะๆครับผมโอเคโอเคครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะหนึ่งสอง สาม อืมเออเออ พวกเราไปก่อนครับพวกเราไปก่อนครับผมได้แล้วผมได้แล้ว สวัสดีครับสวัสดีค่ะ